สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชม ฝ้ายไข่มดแดงเนาะ ไปแง่มากก็ที่มาเอาแม่ออก เนาะครับหุ่น ที่มาเอาแม่ออกเนาะครับ มันนอนอยู่ทางใต้หลายครับ ครับ ฝ้ายเอาแม่ออกใส่ต้นม่วงเนาะต้นม่วงต้นนี้ก็คือ มีมดแดงมาอยู่ก็เตียวง่ายเนาะช่วงยามมันเป็นไข่เนาะครับ เอามาปล่อยไว้หลายเที่ยวเนาะไปแง่มาหลายเที่ยวแล้ว ก็เฮ็ดหั่งไปแน่เนาะครับ เฮ็ดหั่งไปแน่ ปีหน้าก็คงสิหลายเพราะว่าต้นไม้ก็สิใหญ่ไปนำเนาะ เอามาปล่อยไว้ เพราะว่าช่วง เฮ็ดบ่อยู่ก็ หารุ่นก็สิบืดกินเนาะแม่บ้านก็สิแง่อยู่ใกล้รถ ยามใดแอดมาแต่ทำงานก็จังสิได้มาแง่สู่กินเนาะ ช่วงระยะหนึ่งก็ไปเฮ็ดอยู่ทางภูกระโลนแล้วก็ย้ายมาดงสมบูรณ์เนาะครับ จากดงสมบูรณ์แล้วก็ย้ายมา วัดพรเจริญวัดศรีวิไลวัดป่าพุ่นเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิได้กลับไปเฮ็ดหงตัวที่สองครับอยู่วัดป่าศรีวิไล หงตัวที่แรกก็แล้วแล้ว คือแต่ละช่วงมาอยู่บ้าน ก็ได้แง่สู่กินเนาะครับเนาะ แง่มดแดง ช่วงไข่มดแดงมีก็ไปแง่ทุกมื้อเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปช่วงระยะหนึ่งเนาะแต่ช่วงหลังๆมานี่มดแดงใกล้สิหมดแล้วก็เลย ลงคลิปท่านผู้ชมมาชมนำกัน ครับ ไข่มดแดงก็ บ่ผ่าเฮ็ดคือหมู่เนาะครับใส่มือ ฝ้าย ฝ้ายได้แล้วก็มันก็ขูออกเนาะก็ซิดออก เวลามันออกมันไต่ขึ้นไปต้นม่วง ปีหน้าเวลาเฮาก้อยปลาก็บ่ยากเนาะ หารุ่น แอดช่วงระยะนี้ที่ไปแง่ซุมื้อซุมื้อครับเมื่อวานค่ำๆก็ไปแง่เนาะ แง่ค่ำๆขึ้นมาก็ได้กินบ่หมดครับตอนแลงเมื่อวานนี่ ขนาดเป็นโหบสิ้นมืดเนาะเพราะว่าหูจักหั่งแล้วก็เลยไปแง่ มาแต่งานค่ำๆก็ลงไปแง่ข้าวเดียวแป๊บเดียวอยู่ไกลเนาะครับตีนบ้าน มื้อนี้ก็ลุกตาเช้าๆตอนท่านตะเว้นท่านได้ขึ้นเนาะ ลุกตาเช้าช่วงนี้ก็ ตะเว้นห้องก็พ้นปลายไม้เนาะครับช่วงนี้ ไปแง่กลับมาแล้วเนาะเพราะว่าไปเห็นห้างมันไว้แล้ว ครับเอามือไฟๆออก มือหนึงก็ได้สองถ้วยมือหนึงก็ได้จานหนึงเนาะครับ มือนี้ก็ติได้หลายเติบอยู่คือกันนะครับมือนี้เพราะว่า หลายเติบอยู่เนาะก็ติได้เป็นถ้วยเนาะ ครับ ที่ได้เป็นถ้วยคือกัน ครับถ้าหากท่านผู้ชม อยากมากินนำกันนะครับเด้ออยู่บ้านท่าสร้างเนาะ ครับมื้อนี้มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับลืมบอกเนาะมีตัวเด็ดมาฝากจากอาจารย์อยู่วัดพรเจริญเนาะ เมื่อวานเขียนไว้อยู่ เมื่อวานเพิ่นว่า148เพิ่นว่าสี่เนาะ เพิ่นว่า148ผมบ่ได้ลงเมื่อวานนี่ค่าเฮ็ดงาน เฝ้าเท ขาหงเนาะครับเนาะ เทขาหงอยากให้แล้วช่วงเทขาหง บัดมาก็มาเลยบ่ได้ลงคลิปอีกคลิปเนาะ <coughs> แอดก็เลยเอามาลงมือนี้ ครับ148เพิ่นได้3ตัวเนาะครับเนาะ148เพิ่นว่าบนว่าซั่น ลองเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ148บนเพิ่นวางสิเนาะ ก็มาลองรุ่นนำกันลองเบิ่ง เพิ่นให้มาสั่นเนาะ เพื่อเป็นแนวทางแอดก็ดีมาบอกเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมมาลุ้นนำกัน วันที่1มีนาเนาะวันที่1มีนา148ครับ ครับไข่มดแดงก็กิน4คาบแล้วล่ะครับ4ไปแง่อยู่4มือเนาะ แง่มาปล่อยใส่ต้นม่วง ก็ได้มือละหลายอยู่จั่งซี้แหละครับแต่ละมือเนาะ ขันลงไปมันก็ได้โหลดเนาะครับเนาะว่าต่อออกจากบ้าน ลงไปแป๊บเดียวแค่บ่พอชั่วโมง ซ้ำไปแง่เนาะแป๊บเดียว ครับ ผู้ใดอยากก็มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ อาศัยเอาแม่มันขึ้นต้นม่วงเนาะครับเนาะไปแง่ก็ได้ไข่มากินพร้อม ต้นม่วงกำลังติใหญ่ บักม่วงพะโล้เพิ่นว่าหมากทอก็ หน่วยละโลเพิ่นว่าหน่วยละโล ได้แนวมานำสร้างไร่ สร้างไร่เพิ่นมาตะทางมาเอามาตะทางโพ้นทางอันย่างตลาดเนาะ สร้างไร่เพิ่นเอามาฝาก ก็เลยเอาในมันเหน็บไว้ ในเหน็บไว้แล้วมันเกิดพอดีดีเกิดพอดี เฮ็ดเล่นๆเกิดอีหลีเนาะก็เลยจงไว้เลย ได้4 ปีนี่แหละครับ ก็พอดีเป็นหมาก ก็เลยเอามดแดงมาปล่อยใส่เนาะ ครับอย่าลืมนะครับเด้อ148เนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มา148เพิ่นว่างวดนี้แล้ววันที่1มีนาแหละครับ148แอดบ่อยากเอาผ้าหุ บ่อยากเอาผ้ามาแกงเนาะเอาผ้ามาแกงแล้วมันสิลูบออกจากผ้าโตมันสิตายเนาะ อันนี้มันบ่ได้ลูบออกจากผ้ามันติดมือแล้วเราก็สั่นให้แม่มันบ่ตาย ซิดซิดซิดสลัดออกสิแม่นก็บ่ตายเนาะ แม่นก็สิตายไต่ขึ้นต้นม่วง ถ้าหากเราเอาผ้ามาแกง เราสิมาหูดออกจากผ้าสิแม่นก็ตายเนาะ แอดเอามาปล่อยอยู่นี่4เทื่อเนาะ แต่ละเทื่อก็ได้หลายอยู่ดอก ปีหน้าปีฮื้อคันบ่ไต่หนีเนาะก็คงสิหั่งใหญ่ ต้นม่วง กะเตียวโป่งขวด น้ำคนละลิตรปาด เอาน้ำหอยไว้ตลอดเนาะครับเนาะบ่ให้ขาด ครับ ปาดหอยไว้ ที่ให้ลงมากินน้ำแล้วก็ ทางนั้นก็เอา อาหารเศษอาหารเนาะเป็นปลา เอาใส่ให้ก็ติลงมากิน เป็นเส้นปลาหนึ่งปลาต้มปลาเป็นปลาทูปลาหยังเนาะ ก็ติปล่อยเลี้ยงไว้ เพราะว่ามีต้นม่วงแล้วก็อาศัยกินอยู่ที่ไก่เฮียนเนาะ ถ้าหากมื้อใดบ่อยากลงไปแง่ทั้งไก่ อย่าลืมนะครับเด้อ148อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกัน งวดวันที่1มีนาเนาะ คอยโศกโศกกันหมันนะครับเด้อสวัสดีครับ ครับ148เพิ่นว่าเนาะ148คอยโศกโศกกันหมันน้ำกันเนาะ วันที่1มีนา ครับนี่ครับไข่มดแดงครับได้หลายเติบอยู่ ถ้ามันใช้จานก็สิเต็มจานเนาะ เอามือไฟออกก็ออกนะครับบ่ได้หาเต้าผ่าแกงคันเฮาเอาผ่าแกงสิเฮามาลูบผ่าออกจากผ่ามันก็ตายเนาะ มันจับอยู่น้ำผ่าเนี่ยเนาะมันก็ตาย อันนี้เฮาเอามือสลัดออกมันสิมันก็ขูลงไข่มัน เมื่อวานค่ำๆแอดก็ไปแย่เนาะแย่มากก็กินบ่หมดครับอยู่ในถ้วยในตู้เย็นก็ยังอยู่ เพราะมันหลายเนาะ แย่ค่ำๆ มาแต่เฮ็ดงานก็ ไปเห็นหั่งไว้แล้วก็งุ่มมืดไปแง่เนาะ งุ่มมืดแง่ก็ยังได้หลายอยู่ มื้อนี้ก็เลยไปต้นไม้ มดแดงบ่กินครับที่ทางบ้านท่าสร้างเนาะ พอได้กินอยู่ กุ้งสิก็หลายครับกุ้งเวลาเพิ่นเอามาขาย เพิ่นเอาใส่รัดเอาตรงเอาอยู่น้ำหน้าเนาะน้ำบกลงตรงหน้าเขาเจ้าก็ได้ หน้ามันเอากวางเขาเจ้าก็ผ่าเขียวไปใส่เนาะแต่ก่อนๆแอดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะแต่ส่วงท่านนี้มีงานปั้นเนาะ หอมใดเป็นน้ำหอมหน้าหอมหอมตามน้ำบกลงไป แอดที่ไปกัดไว้ ได้มาแต่ละกะละมังแต่ละเสาเนาะกุ้งเนาะปลากุ้ง เสาละกะละมังก็ได้เอาไปหาเลาะขาย หลังๆมาแอดก็เลยมายึด เฮ็ดงานปั้น เฮ็ดงานปั้นแล้วแอดก็เลยบ่ได้ไปหาเฮ็ดคือเก่าเนาะ แต่ก่อนๆนี่แอดได้เสาละกะละมังใหญ่ๆครับ เฮ็ดผายาวๆ100-200 เมตร อ้อมไปตามตะฟังน้ำเฮ็ดเป็นไส้ลง หม่องใดแหนได้หลายเนาะบางเที่ยก็หอม เป็นหอมเป็นนั่นเนาะเป็นหอมเฮาก็ตัดน้ำหอมมันแย่ บ่มีคนเฮ็ดเป็นแต่ก่อนๆเนาะผ้า เฮ็ดเป็นหยิบผ้าเขียวเป็นเฮ็ดเป็นไส้เป็นเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ พวกเขามาชมในส่องสังวาลงานปั้นเนาะ คือมื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานเนาะ คือเอามดแดงมาปล่อยไว้ ให้มันไต่ขึ้นเฮ็ดเป็นฮังเนาะ นี่ก็เฮ็ดเป็นฮังหลายฮังแล้ว อาศัยว่าปีรุ่นเนาะ ปีรุ่นมันก็สิเฮ็ดฮังใหญ่ๆไว้ ก็สิอาศัยแหย่อยู่นี่ละ ปลูกไว้ 4 ปีครับ เป็นหมากแล้วครับ มะม่วงครับ มะม่วงดกๆครับทางพุ้นครับ สวัสดีครับ